สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
FC จ้าสวัสดีแม่แม่พี่พี่
ขึ้นโคกครับมื้อนี้
ขึ้นโคก
หาดอกกระเจียว
หาซับดอกกระเจียวพี่น้องค่ะ
มื้อเช้านี่ลงห้วยหาปลา มื้อนี้
หนูจะบอกเด้อพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์เรามาอยู่บ้านโอ้
ตอนสายขึ้นโคก ครับดอกกระเจียว ลวก
ยให้ข่อยเว้าก่อน จะฟ้าวหลาย อันมาค่ากันมาอยู่บ้านบ่ได้อยู่ถาวรเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวประมาณวันที่20กว่าๆก็จะลง
อยู่บ้านเนาะบ่ได้อยู่ถาวรเด้
ไปสู้งานเหมือนเดิม แล้วบัดที่นี่ เขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่ทงอยู่ทากับบ่อึดแนวกินเด้อพี่น้องเด้ออยู่โคกกับบ่อึดแนวกินว่าแต่ขยันมาหยังตีมื้อนี้ติเมื่อคืนนี่ไปหาปลาไปใส่เบ็ดอันปลาดุกปลาคอมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นตะมันคือหยังเนี่ยบาดว่าแต่บ่ขันเนาะมื้อนี้ขึ้นโคก
ได้ปลาแล้วก็ขึ้นโคกหาผักไปลวก กับป่นปลา
โอ้ย มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนี่ค่ะพี่ FC มาเบิ่งพี่ มาเบิ่งหวานนี่อูบ วิ
อะไรคือหวานอีอูบอะ
เดี๋ยวไปเห็นพอดีพอดี เห็นบ่เนี่ย
อะไรคือหวานอีอูบ
นี่เลยค่ะนี่เลยโอ้ยเอาไปหมกใส่เอื้องใส่หยังก็ได้ดิเนี่ยโอ้ยโอ้ยสับเอาเท้าสับเอาเร็วๆหวานอีอูบ
บ่เอาเอาดอกกระเจียว
เอาดอกกระเจียวก็มีเด้อพี่น้องค่ะความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรามาเบิ่งเด้อมาเบิ่งค่ะพ่อไว้แล้วพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์แล้วตาดีดีตาดีแต่ยามนี่นะ
พี่ทั้งพี่ครับพี่น้อง นี่ ดอกกระเจียวแดง
ตาดีแต่ยามนี่ยามมันขึ้นน่ะตาบ่ดีดิ อู้นั่น นั่นซับเลย
ครับก่อน นี่
นั่น
ลวกกินกับป่นปลา
อ้วนอ้วนมันต้องอย่างนี้ พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ดอกอ้วนตุลูตีหลีเอาไปซับเอาหวานนี่อุ่มในเท้า
ฮะเอาอยู่ติ
เอาตัวเนาะเอาไปหมก ใช้เขียดเนี่ยมาขึ้นลูกกับไปไต่เขียด ได้บ่ นะคะอันเบาเลียงมาอยู่บ้านเราถ้าไม่ขี้เกียจบ่อึดกินเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ขี้คร้านอยู่ไส
ไปยัง
กับบ่อึดกิน
หาทางพี่
โคนโคกก็ได้ ได้เอื้อง
เออ
ได้ดอกกระเจียวได้หวานนี่อูบแต่เราต้องขยันเด้อขยันหาอันนี้บ่แม่นว่ามาเฮ็ดคอนเทนต์เด้อ ตั้งใจมาหาคักๆเด้อพี่น้องค่ะมาหาขุดอึ่งหาดอกกระเจียวไปลวก
หาดอกกระเจียวไปลวก
ถามมาได้บ่ ได้อยู่ค่ะนี่ได้หัวตะพึ่งมาหอดเด้ได้ค่ะได้ ว่าแต่บ่ขี้คร้านพี่น้องค่ะโคกเพิ่นก็เปลี่ยนขึ้นโคกค่ะ อันบ้านแม่เรไรเอิ้นว่าโคกเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นโคกใหญ่โคกหมู่นี้เพิ่นมาเก็บเห็ดเก็บหยังได้เด้ค่ะถึงฤดูเวลาเก็บเห็ด
โคกคนหาอึ่งหาแง่
ก็มาเก็บ หาอึ่งหาแง่
หาดอกกระเจียว
หาดอกกระเจียว ขอให้ขยันกับพ่อเอาแต่บ่คร้านอยู่ไสก็บ่อึดกินหรอกพี่น้องแต่เราต้องปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ลงทงก็มีผักบุ้งเอามาผัดพี่น้องค่ะอาขึ้นโคกก็ได้เห็ดได้ดอกกระเจียวได้อึ่งว่าแต่บ่ขี้คร้าน นะคะเฮ็ดเอา ไอ้ที่สำคัญในลงกรุงเทพผู้ลางคนไอ้ FC หรือว่าลูกค้าแถวนนทบุรีเพิ่นคิดฮอดแล้วล่ะพี่น้องค่ะเพิ่นคิดฮอดแล้วเดี๋ยวสิบอกกันเด้อค่ะ FC ถามมาหลายหลายพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์มานี่กันนะเจ้าคนบ้านใดมาบอก
ยัง
FC เพิ่นแหน่ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่เรไรกับพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์คนบ้านใดเอาบอกบ้านเพิ่นแหน่เอา บอกบ้านเพิ่นแหน่
คนบ้านประพานครับ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
ตำบลประพานค่ะ พี่น้องค่ะ ตำบลประพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามค่ะ อันเป็นลูกในบ้านหว่านในสวนของแม่พี่น้องเด้อ จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ FC ที่เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ถนอมศักดิ์กับแม่เรไรเด้อพี่น้องค่ะ เราจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่ดีมีคุณภาพออกมาให้แม่ๆ พี่ๆ FC ได้สนุกสนานแล้วก็หัวเราะ ผู้ลางคนเมื่อยๆ จากการไปเฮ็ดงานมา มาเบิ่งช่องพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์กับแม่เรไรก็ได้หัวย้อนด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ขาดแต่ผักหวานครับ โคกแถวนี้บ่มีผักหวาน
อันด่าผัวน่ะบ่ได้ด่าแท้เด้อ ด่าปลอมเด้อ เฒ่าข่อยด่าปลอมเด้แม่นบ่
บ่ได้ด่าผัวติ ด่าปลอมติ
บ่ ด่าปลอม ด่า
ไปด่ามันหยังปลอม
โอ้ ด่าเล่นๆ ซื่อๆ นะ ด่าเล่นๆ ซื่อๆ ค่ะ บ่ได้ด่าแท้ดอก แต่ว่าฮักเพิ่นค่ะ รักเขา เอาซั่นมื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อันหาเก็บดอกกระเจียว หาสับอันบ้านอีอูบต่อกันเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ